ดังนั้นนี่คือครั้งแรกที่เจ้าได้คุยกับเรเน่ใช่ไหม เมื่อเธอโจมตีปราสาทของพวกเรา ข้าคิดว่าเจ้า จะยืนเผชิญหน้าเพื่อขัดขวางเธอ เกี่ยวกับสิ่งนั้น ศัตรูบุกโจมตี ขอย้ำ การโจมตีของศัตรู พวกมันมากันกี่คน มีมาแค่คนเดียว แต่ไปตามนักเวทหน่วยรีคอนของพวกเรามา ผู้บุกรุกรายล้อมไปด้วยออร่าศักดิ์สิทธิ์ พรของพระเจ้างั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นฮีโร่ ไม่ว่ากรณีใดๆ เราต้องการคำสั่งและไปแจ้งผู้บังคับบัญชาการซะ ครับท่าน ฮะ ฉันไม่อยากสู้ แต่ฉันต้องสู้ ฉันแบกรับความหวังของทุกคนไว้ หยืย อะไรกันความมุ่งมั่นนี้ เธออันตรายเกินไป นี่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ไม่ ผู้บัญชาการยังไม่พอ ต้องแจ้งลอร์ดฮูโดรุ และด้วยเหตุนั้นเราไม่ได้เข้าใกล้เธอจนกว่าเราจะได้ยินข่าวดีน่ะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ดังนั้นนี่คือการพาเดินดูรอบๆปราสาทนะ เรเน่ เธอมีอะไรที่ต้องการ หรือต้องการพูดอะไรอีกไหม ไม่จำเป็นต้องจ้องขนาดนั้นก็ได้ ท้ายที่สุดพรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอจะเป็นผู้ช่วยของฉัน แล้ว คุณช่วยบอกฉันทีว่าฉันสามารถหานาฬิกาได้จากที่ไหนเหรอ นาฬิกาเหรอ ถ้าเธอต้องการมันทุกวันบางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าเอามาไว้ที่ห้องของเธอ เธอต้องการมันสำหรับกิจวัตรประจำวันของเธอสินะ ใช่ ตามคำสั่งของรัฐ ฉันต้องฝึกฝนอย่างน้อย10 ชั่วโมงทุกวัน ฮะ นาฬิกาที่เคยอยู่ที่นี่ไปอยู่ไหนแล้วล่ะ เห็นว่าเมื่อวานนี้ท่านลอร์ดฮูโดรุกำลังหามัน ในปราสาททั้งหมดเป็นเวลา1 ชั่วโมงกว่าไง ลอร์ดฮูโดรุอะไรนะ ทำไมล่ะ ฉันจะไปรู้ไหมเล่า เรเน่ เริ่มตั้งแต่วันนี้เธอจะช่วยฉัน ในการวิจัย แต่อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ ที่จะทำอย่างนั้นในขณะที่เธอสวมชุดเกราะ นั่นอยู่ ในส่วนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะฮะ ผมก็เลยจะขอเรียกเธอว่า รีเซลไปก่อนนะฮะ รีเซล รีเซล เธออยู่ที่นั่นหรือเปล่า ขอโทษที่ทำให้รอค่ะ คุณเรียกหาฉันเหรอคะท่านลอร์ดฮูโดรุ ใช่ ขอโทษด้วย นี่คือหัวหน้าแม่บ้าน ลิเซลเวนต์ เธอมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการปราสาท หากเธอกังวลเรื่องอะไร เกี่ยวกับชีวิตของเธอ ที่นี่เธอควรพูดคุยกับเธอนะ ผู้หญิงคนนี้คือเลเน่ เธอจะมาเป็นผู้ช่วยของฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยินดีที่รู้จักฉันเลเน่ ฉันได้ยินเกี่ยวกับเลดี้เลเน่จากเซอร์บอนและคนอื่นๆแล้วค่ะ คุณคงผ่านความเจ็บปวดมามากมาย เอ๊ะ เอิมไม่นั่นคือ ลิเซล ฉันต้องการให้เธอเตรียมเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนให้กับเลเน่ ไม่เป็นไรแม้จะเป็นเพียงชุดสำรองจากสาวใช้ก็ตาม ขอโทษอย่างสุดซึ้ง ท่านลอร์ดฮูโดรุ แต่ดูเหมือนว่าเลดี้เลเน่จะใส่เสื้อดิฉันไม่ได้นะคะ เล็ก ฉันเห็นขนาดเธอแล้ว มันคงช่วยไม่ได้ ฉันจะทำให้เธอเอง ฮึบ เสร็จแล้ว เอาวะ งดงามเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ท่านลอร์ดฮูโดรุ เห็นด้วย เหมาะกับเธอมาก แต่ได้โปรดอย่ามอง ไม่มีทางที่ชุดน่าทึ่งนี้จะเหมาะกับคนอย่างฉัน ลอร์ดฮูโดรุ ฉันต้องการให้เลดี้เลเน่เข้าร่วมกับ maid corps ของดิฉันค่ะ ขอปฏิเสธ ลอร์ดฮูโดรุ หืม ฉันคิดว่ามีคนชอบฉันจริงๆ แต่ฉันไม่ควรได้รับอนุญาตให้สวมชุดน่าทึ่งนี่ ถ้าไม่ใส่ชุดนั้น แล้วเธอจะทำการวิจัยด้วยชุดเกราะนั่นได้ยังไงกันล่ะ การมีเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการทำงานมันสำคัญใช่ไหมล่ะ แต่ฉันอาจจะสกปรกในขณะที่ฉันทำงานก็ได้ ฉันไม่รังเกียจหรอกนะถ้าเธอจะสกปรกท้ายที่สุด มันก็คือชุดทำงานของเธอนั่นเอง เข้าใจแล้วถ้าเธออยากได้อย่างนั้น ก็ช่วยไม่ได้ ฉันได้สร้างชุดที่ใช้ผ้าที่เหลือจากตอนที่ฉันสร้างชุดนั้น ให้เธอใช้สำหรับชุดทำงานของเธอ โห นี่คือ เอ๋ฉันคิดว่าชุดนี้ดีแล้วล่ะ งั้นเหรอ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอโทษที่รอเรื่องนี้กันอยู่นะฮะ เพราะติดเกมไปหน่อย <laughs> ก็เลยทำช้าแล้วก็แปลไม่ค่อยเข้าใจมั่งอะไรมั่งนะ ไปเจอกันจ้า บาย